สวัสดีเพื่อนๆชาว Genshin Impact ทุกคนด้วยนะครับ พบกับผมนาย justinated คนเดิม ตามที่ได้สัญญากันไว้ว่าผมจะพาเพื่อนๆ มาลุย quest ของเมืองใหม่ chasm เมืองแร่เก่าของชาว liyue ครับ ในซีรีส์นี้เราจะเริ่มจากการเดินทางไปปลดล็อกเมืองใหม่กันก่อนแล้วกันนะครับ แต่ก่อนจะไปเริ่มกัน ผมก็ต้องขอฝากโคด้าช็อปไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ใครที่กำลังหาร้านเติมเพชรที่สะดวกและก็ปลอดภัยเนี่ยต้องร้านนี้ร้านเดียวเลยครับ ลิงก์เติมเงินของทางร้านอยู่ในคำอธิบายใต้คลิปเลยนะ เอาล่ะครับ ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วก็อย่าลืมกด sub ช่องของผมเอาไว้ แล้วก็ไปเริ่ม quest กันเลยดีกว่าครับ ในการเดินทางไป chasm นั้นเพื่อนๆจะต้องมี AR ตั้งแต่เลเวล 28 เป็นต้นไปนะครับ พร้อมกับสำเร็จ quest ของเมือง liyue เรียบร้อยแล้ว ซึ่งพอเพื่อนๆทำเงื่อนไขครบถ้วนเนี่ยเพื่อนๆสามารถเดินทางมาที่เมือง chasm ได้เลย ที่ทางทิศตะวันตกของทาง liyue ครับ ซึ่งที่บริเวณหน้าเหมืองนั้นจะมีเหล่าทหารเนี่ยคอยต้อนรับเราอยู่ ก็ให้เราเข้าไปพูดคุยแล้วก็เดินทางเข้าเหมืองได้เลยนะครับ ในการที่สำรวจเมือง chasm ที่เป็นเหมืองใต้พิภพนั้น เพื่อนๆจะต้องปลดล็อกกลไกที่ปิดกั้นเหมืองก่อนนะครับ ซึ่งการจะปลดล็อกกลไกเหล่านั้นเนี่ยเพื่อนๆจะต้องเดินไปรับ quest กับคุณลุง NPC ที่อยู่ทางเข้าเหมืองก่อน โดยพอเรารับ quest มาเรียบร้อยแล้ว คุณลุงก็จะให้เราเดินทางไปคุยกับนักเดินทางอีกท่านหนึ่งที่จะเป็นคนคอยช่วยเหลือเราในการสำรวจเหมืองครับ ก็ให้เราเดินทางไปคุยด้วยตามจุดที่ quest นำเราไปได้เลย ซึ่งพอเราไปถึงแล้วเนี่ยนักเดินทางคนนั้นก็จะให้เราไปนำตัวของ Lumen Stone Adjuvant ซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการสำรวจ map ครับ ระหว่างทางเราก็จะได้เจอกับเหล่าโจร อันนี้ก็ให้เพื่อนๆจัดการแล้วก็หยิบ Lumen Stone กลับไปให้ NPC ได้เลยนะครับ
カニ。え？
พอเรานำ Lumen Stone กลับมา NPC เรียบร้อยแล้ว เธอก็จะบอกกับเราว่าเหมืองเนี้ยมีกลไก Bedrock Key อยู่ ซึ่งการที่เราจะลงไปที่เมือง chasm นั้นเนี่ยเพื่อนๆจะต้องทำลาย Bedrock Key ให้หมดครับ ซึ่งวิธีการปลดล็อกนั้นเพื่อนๆจะต้องทำลายแร่หินรอบๆ แล้วเอาหินที่ทำลายเนี่ยไปใส่เครื่องยิงหินครับ จากนั้นกดโจมตี1ทีเพื่อยิงหินที่บรรจุใส่ตัวของ Bedrock Key จน Bedrock Key เนี่ยตกลงสู่พื้นครับโดยเราจะได้ลองเล่นกลไกแบบง่ายก่อนในตอนแรกครับ และหลังจากนั้นเนี่ยเพื่อนๆจะต้องไปทำลายกลไก Bedrock Key ต่อเองอีก3อัน ก็ให้เพื่อนๆเนี่ยทำตามไกด์ในคลิปนี้ได้เลยนะครับ
よし、出発だ。冒険だ、冒険。よし、出発だ。うわあ。はっ。
ในการจัดการกับกลไก Bedrock Key แต่ละอันจะมีระดับในการใช้เครื่องยิงอยู่นะครับ ให้เพื่อนๆเลือกใช้อันที่อยู่ด้านบนสุดก่อน แล้วหลังจากนั้นเนี่ยค่อยๆเลือกใช้อันด้านล่างลงมาครับ ทั้งนี้เพื่อให้ Bedrock Key ค่อยๆตกลงมาสู่พื้น ก็ให้เพื่อนๆเนี่ยทำตามไกด์ในคลิปนี้ทั้ง 3 กลไกได้เลยนะครับ
へっ。へっへっほっ。
うわ。よし、出発だ。冒険だ冒険。
火の用心。え？おっ。気ぃつけるで。やっせい。
いや。
ほな。
冒険だ冒険。
よし、出発だ。冒険だ冒険。よし、出発だ。うわあ。冒険だ冒険。よし、出発だ。
燃えろ。
花火見いひん？やっ、いや、行くで。火の用心。ふっ、おっと、ラッキー。やっ。
冒険だ冒険。
気ぃつけるで。
หลังจากทำลายทั้ง 3 กลไกเสร็จให้เพื่อนๆเนี่ยวาร์ปกลับมาหา NPC คนเดิมนะครับ เดี๋ยวเขาจะพาเราไปทำลายกลไก bedrock key อันสุดท้าย ก็ให้เพื่อนๆเนี่ยแก้กลไกตามหลักการเดิมเลยครับ เริ่มจากอันบนสุดก่อนแล้วจากนั้นค่อยๆเลื่อนลงมาทำด้านล่างต่อ เพียงเท่านี้ก็จะเป็นอันจบ quest ของการเปิดเมือง chasm แล้วครับ เดี๋ยวในคลิปต่อไปเนี่ยผมก็จะพาเพื่อนๆไปลุย quest อื่นๆของเมือง chasm กันต่อนะครับ ส่วนว่าจะเป็น quest อะไรใครที่ไม่อยากพลาดเพชรฟรีๆกันเนี่ยก็อย่าลืมกด sub กันไว้ด้วยนะครับ
飛ぶで。はあ、はあ、それ。はあ、うん。え？花火見いひん？あ。
ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยนะครับอ้อแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เวลาที่ผมอัพคลิปอะไรใหม่ๆเนี่ย มันจะได้ขึ้นแจ้งเตือนที่หน้าฟีดของทุกคนนะครับ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อไป อย่าลืมติดตามรับชมกันนะครับสำหรับวันนี้ผมไปก่อนนะครับ